อันนี้สำหรับเพื่อนๆนะคะ ถือว่านิวบอกเล่า 90 ละกันไม่ใช่เป็นการเตือนนะคะ หรือว่าแจ้งข่าวอะไร หรือว่าบอกเล่า 90 คนไทยด้วยกันเนาะที่มีสามีอยู่ในวัยเกษียณเนาะถ้าไม่อยากถูก ทาง pensionär แล้วก็ทาง Pensionärsmyndighet เนาะหน่วยงานในเรื่องของการจ่ายเงินภาษี เกี่ยวกับ pensionär เงินเกษียณเนาะเรียกเงินคืนกับทั้งหมดนะคะ ที่เราทำมาเกือบทั้งชีวิตเนี่ยอย่าทำสิ่งนี้เด็ดขาดนะคะ ซึ่งเมื่อวันที่ 19 ที่ผ่านมานะคะ ข่าวตามด้านล่างนี้เลยค่ะ มีชาวนะคะ pensionär นะคะวัยเกษียณอยู่ที่จังหวัดลุนนะคะ ถูกเรียกเงินคืน เกือบล้านโครนนะคะ เกือบล้านโครน เพราะว่าทางหน่วยงานนะคะ ได้มีการตรวจสอบและพบว่าบุคคลคนนี้นะคะ ย้ายไปอยู่อีกประเทศหนึ่ง นะคะ แล้วก็ตรวจสอบการเดินอของบัญชี ปรากฏว่าตลอดเกือบ 7 ปีที่ผ่านมานะคะ เงินนะคะถูกส่งไปยังบัญชี ที่ต่างประเทศค่ะ ซึ่งตรงเนี้ยพอเขาตรวจสอบปุ๊บเขาก็ทำการ เหมือนกับว่า ยื่นเลื่อนศาลตัดสินเนาะน้องหมาขอโทษทีค่ะ คือมีการตัดสินแล้วก็สรุป ว่า pensionär ท่านนี้นะคะ จะต้องจ่ายเงินคืนทั้งหมดเกือบ 1 ล้านโครนก็คือ 900,000 กว่า 900,000 หน่อยๆรายละเอียดตามด้านล่างนี้เลยนะคะ เพราะว่านิวอ่านมานิวก็อยากจะมา แนะนำเนาะ มาบอกเล่า 90 ไม่ใช่แนะนำสิบอกเล่า 90 ซึ่งตามรายละเอียดนะคะ เรานะคะ ยิ่งเราไม่ได้อยู่เราเป็นคนเราอยู่ คนไทยเนาะแล้วมีสามีเป็นคนสวีเดนแล้วย้ายไปอยู่เมืองไทยเนี่ยไม่ได้เขตไม่ได้เข้าข่ายอยู่ ในกลุ่มของ EU เนี่ยแน่ก็โดนนะคะ เราเต็มที่เนี่ย ย้ายไปอยู่ได้เหมือน6 เดือน อย่างต่ำ6 เดือนไม่มีปัญหานะคะ แต่ถ้าเกิดมากกว่า 1 ปีอ่ะโดนระงับในการจ่ายเงิน เกี่ยวกับเกษียณนะคะ เงินบำนาญ ตรงนี้เพื่อนๆต้องเช็คดีๆนะคะ เพราะว่าอย่างที่นิวเคยแจ้งไปก่อนหน้านี้ว่าทางสวีเดนนะคะ หน่วยงานเริ่มดำเนินการแล้ว เพราะว่าเขาตรวจสอบ และผมค้นพบว่ามีรายชื่อกว่า 200,000 รายชื่อนะคะ ที่มีการ รับเงินสวัสดิการแบบผิดประเภทที่นิวเคยทำคลิปลงไปเนาะตรงเนี้ยหนึ่งในนั้นก็รวมถึงเงินบำนาญด้วยค่ะ ถ้าเกิดมีการตรวจสอบการเดินบัญชีแล้วปรากฏว่าคุณทิ้งชื่อไว้ แต่ตัวคุณไม่ได้อยู่ในประเทศสวีเดนนะคะ มากกว่า1 ปีนะคุณอาจจะถูกตัดสิทธิ์ในเรื่องของการรับเงินบำนาญเงินเกษียณเนาะตรงนี้ต้องเช็คดูดีๆนะคะเพื่อนค่ะ ลองละอ่านรายละเอียดข่าวข้างล่างนี้ที่นิวนำมาเสนอนะคะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณกับแหล่งที่มาของข่าวด้านล่างนี้ด้วยนะคะนิวก็อยากจะมายังไงอะบอกเล่า90ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะคะสำหรับเพื่อนๆที่มีสามีเป็น อยู่ในช่วงวัยเกษียณเนาะก็เช็คดีๆเนาะถ้าเกิดไม่อยากโดนตัดสิทธิ์เนาะก็ต้องดูดีๆ เพราะเรา อยู่เมืองไทยเป็นคนไทยเนาะพอสามีไป พักผ่อนที่เมืองไทยเนี่ยก็อาจจะ มีปัญหาตรงนี้ด้วยเพราะเราไม่ได้ขึ้นอยู่ในเขตของ EU ด้วยเนาะตรงนี้ก็ต้องเช็ครายละเอียดดีๆนะคะมีข้อมูลยังไงก็ คืบหน้ายังไงนิวก็จะมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้รับทราบกันนะคะคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะเพื่อนๆจ๋าสวัสดีค่ะ